ตำรวจแจงสาเหตุบุกบ้านลูกค้ากองสลากพลัสยันไม่ได้กลั่นแกล้งขอสังคมเข้าใจ ตำรวจแจงสาเหตุบุกบ้านลูกค้ากองสลากพลัสยันไม่ได้กลั่นแกล้งขอสังคมเข้าใจแค่ไปขยายผลและขอคำยืนยันจากพยานเพื่อประกอบสำนวนคดีเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 พลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้ช่วยผบ.ตร.กล่าวถึงกรณีตำรวจขอเรียกสอบ ลูกค้าที่ซื้อกับกองฉลากพลัสว่าตำรวจมีเจตนาตรวจสอบรายชื่อลูกค้าที่ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลออนไลน์งวดวันที่ 16 มีนาและ 16 เมษายน 2566 ซึ่งมีจำนวนนะครับข้อมูล รายชื่อประมาณ 4,000 ฝ่ารายชื่อที่ต้องทำการตรวจสอบโดยเจตนาต้องการให้ผู้ซื้อยืนยันว่าซื้อฉลากงวดดังกล่าวจริงหรือไม่เพราะในการขายฉลากทั้งสองงวดกองฉลากพลัสขายเกินราคา ก่อนหน้านี้น็อตกองสลากพลัสเคยยอมรับคดีนี้และเสียค่าปรับไปแล้วดังนั้นตำรวจเพียงต้องการขยายผลและคำยืนยันจากพยานเพื่อประกอบสำนวนคดีซึ่งหากผู้ซื้อประสงค์ที่จะแจ้งความเอาผิดสามารถทำได้แต่หากผู้ซื้อรับเงื่อนไขไม่ประสงค์แจ้งความตำรวจจะบันทึกถ้อยคำไว้เท่านั้นยืนยันนะครับตำรวจไม่ได้ไปข่มขู่และผู้ซื้อไม่ได้มีความผิดแต่ผู้ขายขายเกินราคาที่มีความผิดโดยกระชับให้ตำรวจทุกพื้นที่อธิบายให้ประชาชนนะครับทราบถึงเจตนาที่แท้จริงส่วนกรณีน็อตนะครับส่วนกรณีน็อตกองสลากพลัสประกาศให้แจ้งความกับตำรวจนั้นไม่ขอออกความเห็นแต่ตำรวจทำตามหน้าที่ที่ผ่านมาน็อตเคยพูดบริษัทมีกำไรเป็นหมื่นล้านดังนั้นการขยายผลที่มาของเงินทุนการเสียภาษีเป็นหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐอยู่แล้วจึงไม่ถือเป็นการกลั่นแกล้งและขอให้สังคมเข้าใจนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าจากคลิปเหตุการณ์ถ้าเรามองกันกลางๆเราไม่ได้มองเป็นอคติผมก็ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ไปเพียงแต่ว่าเขาอาจจะแต่งตัวไม่ได้สุภาพไม่ได้เรียกว่าไปแบบเต็มยศหรือไม่ได้เอาไปเจตนาอะไรเงี้ยกว่าประชาชนก็เลยเข้าใจหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วนะครับผมว่า ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปสอบถามว่าเฮ้ย ลูกค้าเนี่ยซื้อฉลาก ของงวดนี้งวดนี้งวดนี้จริงไหมตามนั้นจริงไหมสมมตินะครับว่าถ้าเกิดว่ามันมีการอ้างนะครับอ้างว่าเอ๊ะลูกค้าเนี่ยมาเอารายชื่อลูกค้ามาอ้างว่าซื้อแต่ลูกค้าบอกไม่ได้ซื้ออันนี้มันก็ผิดอีกรูปแบบหนึ่งแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าอ๋อเป็นคนซื้อเองนะครับแต่เป็นคนซื้อเองแล้วก็เต็มใจที่จะซื้อในราคานี้ก็ไม่ได้สนใจอะไรก็คือซื้อนะครับและเต็มใจที่จะจ่ายก็คือจบถูกต้องไหมแต่เจ้าหน้าที่ผมเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่คงจะต้องการไปที่แบบเหมือนกับไปสอบถามว่าเอ๊ะ ลูกค้าคนเนี้ยที่มีรายชื่อ ว่าเป็นคนซื้อเนี่ย มาซื้อจริงไหมถ้าลูกค้าบอกยืนยันมาซื้อจริงใช่เป็นตัวเองจริงอ่ะตัวเองก็จบไปแต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่สมมตินะสมมติไม่ใช่ลูกค้าเป็นคนซื้อแต่มีคนเอา ข้อมูลนะครับข้อมูลของลูกค้าไปซื้อล่ะ อย่างเงี้ยครับมันก็ถ้าถามว่าถ้าเรามองใจเป็นกลางๆแล้วมองนี่ก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่แต่ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยก็ดูรู้สึกว่า เข้าไปเนี่ยเหมือนกับแต่งตัวหรือว่าอะไรเนี่ยเข้าไปแต่เขาก็ไม่ได้เข้าไปแบบบุกรุกเข้าไปเลยหรือเปล่าเขาก็ไปกดกิ่งแล้วก็ตะโกนสอบถามหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่การอธิบายเนี่ยเขาอาจจะอธิบายไม่ได้ชัดเจนอะไรมากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเจ้าหน้าที่ไปแล้วขอความร่วมมือนะครับต้องการสอบถามผมว่าเราเป็นประชาชนก็ให้ความร่วมมือไปครับเขาไม่ได้ไปเอาผิดหรือว่าอะไรเพียงแต่เข้าไปสอบถามว่าเอ๊ะคุณมีการซื้อจริงหรือไม่จริงถ้ามีซื้อจริงก็โอเคจริงแต่ไม่ได้สนใจว่าจะดำเนินคดีเพราะเหตุผลเพราะอะไรเพราะตัวเองเต็มใจที่จะซื้อก็จบไปแต่เขาตำรวจต้องการยืนยันว่าเอ้ยคุณเป็นคนไปซื้อเองไม่ใช่มีคนการแอบแอบอ้างไปซื้อเรามองในอีกแง่หนึ่งนะครับฝากเอาไว้นะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรขึ้นหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ